ครับสวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบอลคนขับรถบัสลำเพลิน Official ครับพี่น้อง ขณะนี้ก็ เวลาประมาณ สิบเก้านาฬิกาครับกำลังจะสองทุ่มครับพี่น้อง สิบเก้านาฬิกากว่าๆครับ จะพาชมบรรยากาศด้านหน้าเวทีครับขณะนี้ครับพี่น้องซึ่งมีแฟนคลับ เอฟ ซี เริ่มทยอยเข้ามาครับยังบ่หลายครับพี่น้องแต่ก็เริ่มทยอยเข้ามาแล้วครับ พาไปชมแม่ได้ยังกินข้าวครับพี่น้อง เห็นนั่งกินข้าวกินน้ำครับพี่น้อง เนี่ยครับสวัสดีครับ แม่ได้ยังกินข้าวเนาะครับแม่ปลา ข้าวนอกบ้านครับพี่น้องหลายอย่าง
เขาไปทายพ่อบ่
ตำบักหุ่ง
ทายพร้อมได้หรอ
<laughs> กินข้าวแรงนะครับ
เขาแรงพี่
<laughs>
บ้านอยู่ไกลไม่ตามอำนาจจ้า
มาแต่อำนาจบ่ครับแม่ครับครับโอ้ มาแต่อำนาจเจริญครับพี่น้อง
จักแสนลูกหลานจักแสนประธานแม่ถึงลอตเตอรี่แล้ววันที่หนึ่งนี่แม่สิจ้างมาฟัง
อ๋อต้องมันแล้วแต่ระยะทางครับแม่ต้อง
เอออำนาจเท่านี้ละลูกหลานจะทางอำนาจนี่ละ
ถามคุยครับแม่นครับ มันต้องแบบมัน
อำนาจเจริญเนี่ยจักแสน
มันตอบบ่ถูกครับแม่มันหลายอย่าง
มือนี้มาจักแสนมือนี้
ลางเทื่อ ผมบ่รู้นำเพิ่นคือกันครับ
ก็เจ้าว่าสี่แสนมาสั่น
<laughs> บ่
ค่ะ
มันแล้วแต่ระยะทางเราเดินทางมา
ถามมายังโจผลเนาะ
ครับแม่นครับแม่
สองแสนกว่าบาท
บ้านเฮาเนาะ โอ้ยสิบกว่าปีล่ะ
โอ้
จ้างสองแสน
ใหญ่ผมจ้างแสนกว่าบาท
<laughs>
สาวน้อยเพชรบ้านแพง
ครับผม
แล้วพอยี่แหลมอันยังเป็นบาวอยู่
โอ้
ปีนี้มีบ่
มีครับ
ตลกดีบ่
ตลก ต้องเบิ่งแม่ผมตอบบ่ได้ครับ <laughs>
ตลกบ่ได้หัวนี่เป็นตาบ่ม่วนเด้อ
ถ้าตลกบ่ได้หัว ผมก็บ่รู้คือกันแม่เพราะว่า
ตลกบ่ได้หัว
ผมแล้วงานด้านหน้าผมก็ไปนอนแล้วบ่ได้เบิ่งจักเทื่อ
เพราะว่า เพราะว่า
บ้านหลาไป
แผนกแรกที่บอกครับ
ขับรถบัสครับแม่
ฮะ เดี๋ยวคนจะนอนล่ะ
ตลกดี
ก็รอชมครับพี่น้อง แม่ก็ว่าตลกดีหมอลำดีก็ม่วนก็เป็นตาเบิ่งครับ
ถ้ากับลูกฟ้อนก็กันแล้วเจ้าฟ้อนเท่ากับฟ้อนตัว
ทั้งตำบักหุ่ง หมกหน่อไม้โอ้
สร้างเป็ด
เป็นตาแซ่บคักครับพี่น้อง
อืม
<laughs> มาจากพี่น้องมาจากอำนาจเจริญครับพี่น้อง กำลังแซ่บเบิ่ง เป็นตาแซ่บหมกหน่อไม้
มาแม่มากิน
ครับเอาเลยครับแม่ครับ
บ่หายเบิดจังสิได้
บรรยากาศ สดๆยามนี้ครับพี่น้องเบิ่ง ต่อไปครับพี่น้อง มาชมพาชมบรรยากาศ ครับ ปา ได้รางวัลใหญ่ครับพี่น้อง ปาด แม่สวัสดีครับแม่มาได้ไสครับ
อ๋อมา มาจากชุ่มค่ะ
ย่างชุ่ม
ค่ะ
อ๋อ
เอื่อย
บ้านโน่นเปื่อย เอฟ ซี อุ๋งอิ๋ง
เอฟ ซี ค่ะ เอฟ ซี
อ๋อ จักน้อยอีหลาก็มาแล้วครับกำลังเดินทาง
ที่นั่นมาลองเพลงเจ้าเดี๋ยวจะพาไปจับมือ
จักน้อยนี่แหละครับ <laughs> รอสักครู่
ไล่สดเด้อเนี่ย
<laughs>
เข่าค่ะ
ครับผม
พ่อเขาพ่อเขามากินแรงพร้อมเด้อ
อืม
ยังยันบ่มีมันมองนั่งอยู่มา
<laughs> มีครับมี
หอดเต็มเบิดเลยสัตว์ ยันบ่มีหมองนั่งเลยห่อเขามากินพี่
นั่นเด้มาแล้ว มาแล้วอยู่ด้านเทิง
มาแต่เป็นเว้นบุเนาะ
แม่นครับนะกำลังอยู่หน้าเวที
เอฟ ซีพันแท้เด้อนี่เด้อ
แม่นครับ <laughs> นั่นเด้มาฮอดแล้ว
เพิ่นมาแล้วบ่อุ้งอิงเพิ่นมาแล้วบ่
นั่นนี่นั่นเด้น่ะอยู่ทางเทิง
ฮะ
นั่นเด้อยู่เทิงเวที
เออผู้ใดหน่อยจ้ะ
แม่นครับ พาไปชมอีหลาเดินทางมาฮอดแล้วครับพี่น้อง ครับ เอฟ ซี คือบ่ลงบันได บันไดอยู่พุ่น บันไดอยู่พุ่น บันไดอยู่พุ่นคือบ่ลงบันได ฮะ
พี่สเตฟาน พี่สเตฟานขอไฟศิวดล ถ่ายพร้อมกันเลยใช่ไหมคะ มาด้วยกันเบาๆนะคะมาด้วยกัน
มาฮอดแล้วครับพี่น้อง
อย่าเพิ่งเบียดกันเด้อ แม่แม่อย่าเฝ้าเบียดกันเด้อจ้าเดี๋ยวมันติดลูก
นายก
เดี๋ยวทีละคนนะคะแม่ นะคะแม่แม่ อย่าเฝ้าเบียดเขามาเด้อค่ะ ได้แค่นี้ ใช่ไหมคะ เพราะว่าหนูไม่รู้ว่ามาด้วยกันนะคะ เดี๋ยวแม่แม่ต่อแถวด้านนี้นะคะต่อแถวด้านนี้แล้วก็อย่าเพิ่งเบียดเข้ามานะคะ เดี๋ยวคุณแม่ต่อแถวก่อนนะคะได้ได้ได้
นั่งนี่บ่ได้เป็นว่า
อันนี้มาด้วยกันไหมคะ มาด้วยกันเดี๋ยวสลับมาทางนี้ อันพ่อมาด้วยกันกับคุณแพี่ฟานเปิดไฟแล้ว เดี๋ยวเชิญออกด้านข้างนะคะ
ออกด้านข้างเลยครับที่ถ่ายแล้วนะครับ
คุณแม่เชิญด้านข้างนะคะ เดี๋ยวไม่เข้าด้านหลังนะคะ
เข้าไปเลยครับใครที่มาด้วยกัน
อ๋อ
เบียดเข้ามานะครับ
เบาๆนะคะเบาๆนะคะ แน่ค่ะแม่ขอโทษด้วยค่ะ
ใครที่จะถ่ายรูปมาทางนี้เลยนะครับ มาทางหลังเลยนะครับ
เจ้าไปทำไม เจ้าก็ได้โทรศัพท์เจ้าได้
แม่คะเดี๋ยวต่อแถวด้านนู้นนะคะ
คุณแม่มาด้วยกันไหมครับเนี่ย
มาด้วยกันใช่ไหมคะ หนูถ่ายแล้วนะคะ เดี๋ยวเร่งเวลาให้นะคุณแม่สลับได้ทางหลังด้วยนะคะ
มาบาดนี้มาไปบายละละมือก็ได้ อุ้ยมือมือหมานมือแห้ง
แม่ถ่ายแล้วเชิญด้านนู้นนะคะ
ครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกการติดตามรับชมครับขอบคุณทุกกำลังแรงใจครับพี่น้องเอาไว้พอกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
ล็อกสอบไทยเบิ่งกัน